สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ถนน ทางเข้าบ้านโนนม่วงนะทางนี้ก็ทางเข้าบ้านโนนม่วงนะครับ ถ้าไปทางขวามือผม ก็ออกไปสู่ถนนมิตรภาพนะครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านโนนม่วงตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่ง ร้าน6 4 เอี่ยวที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็เป็นร้าน ขาย พวกลาบก้อยนะครับเดี๋ยววันนี้ จะมีสาวๆมากินลาบก้อยนะครับจะมีใครเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มากี่คนสาม สั่งแล้วครับ ฮะ นี่5 นาทีไม่ถึงสั่งเรียบร้อยแล้ว โอ้นี่เสือ เสือร้องไห้ อันนี้ก้อยสุก อันนี้ก้อย
ก้อยดิบ
อันนี้ต้มอันนี้ลาบสุกเห็นไหม
อันนี้อะไรลาบเหรอ
อ๋อ
เพราะว่าไว้ตรงนี้ถูกแล้ว ไว้หน้านุกนี่ถูกแล้ว มากินบ่อยไหมร้านนี้เคยมา
หนูยังไม่เคยมาค่ะ
เราไม่เคยเหรอนกมาบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ
ไม่บ่อยแล้วสองเคยมายัง
มาบ้าง
หนูยังไม่เคย
เดี๋ยว
ครั้งแรกค่ะ
แล้วอยากกินก้อยไหมปกติกิน
ปกติไม่กินดิบค่ะแต่มาอยู่กับพี่นุ๊กเริ่มกินแล้วค่ะ
ต้องกินค่ะ
อ้าว
เพราะว่าเดี๋ยวตัดโดนตัดออกจากวง
ไม่ใช่กินแล้วจะสวยแบบนี้
เน่เห็นไหม
อันนี้เป็นเคล็ดลับ เคยไปที่แต่ว่าสารคามไม่เยอะออก
ได้คอนเทนต์แล้วเห็นไหม สวยพอกินก้อยจะได้คอนเทนต์แล้วนะแล้วพอกินก้อย
กินก้อย
แต่ว่ากินได้แล้วค่ะ
ลาบเลือดเลยไหมอ่ะ
แต่เลือดไม่ไหวเลือดไม่กล้ากิน
นี่ถ้ามีเลือดเขาบอกนี่เขาเรียกก้อยฝรั่งต้องใส่เลือดต้องสั่งอ่ะ
ได้ฝรั่ง
เห็นไหมก้อยฝรั่ง คำว่าก้อยฝรั่งก็คือใส่เลือด
บ้านเราก็กินลาบเลือดใช่ไหม
แน่นปะครับก้อยฝรั่งนี่คือใส่เลือดสิครับน่ะเห็นไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ย่างลิ้น
น้อย
ย่างลิ้นย่างลิ้น มากินก่อนเลยกินเลย
เลิศมากเลยค่ะ
เหลืออะไรอีก
เยอะมากเลยค่ะ
ครบแล้วนี่ รู้จักอึ่งเปาะไหม
อึ่งป่อก็คือเอาไส้มาขอด
ไส้อ่อน อึ่งเปาะ นี่
ใช่ค่ะ ขอชิม
เอาเลย
มีอะไรที่แบบ
ไส้อ่อนไส้อ่อน
ฟินมากเธอ
เป็นไงบอกด้วยรสชาติเป็นไง
อืม อร่อยมากค่ะ อันนี้คือลิ้นนะคะ
นกลองชิมก้อยดิ
ขอลิ้นก่อนได้ไหมคะ
ฮะ
เอาลิ้นก่อนนะคะ
ให้เป็นไปตามคอนเทนต์นะ
อันนี้คือลิ้น วัวย่าง
สวยพอกินก้อย
อือหื
ไม่ก็กินนะก้อย
กินค่ะหนูทานหนูชอบมาก
อืม
นี่ค่ะพุ่งกับ
เลยค่ะ นี่ค่ะ
อืม เดี๋ยวดูหน้าตาหน่อยเป็นไง
อืมร่วงค่ะ
อันนุกลองเนี่ย
เอามาอีก10 จาน
แต่เขาก็ทำน่ากินเนี่ย ดูหน้าตา
นี่นะคะ
อืม
กินมาความสวยของหนู
นะ
มันจะกรึบมากถ้าว่ามันมีผ้าขี้ริ้วอยู่ใน
อืม อืมอืม
นะคะปกติไม่ค่อยทานนะคะ
ไม่ค่อยทานน้อย
ทานเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ
อ๋อนี่คือเคล็ดลับอืม
อื ม
สองอ่ะกินดูดิ
เป็นมากค่ะ
กินเพราะพี่นุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะลองดู จริงๆของสดมันก็อร่อยจริง
หนูขอกินนิดเดียวนะ หนูไม่ใส่อันนี้ค่ะ
ๆมากินนิดเดียวจะรู้รสชาติ
ได้เลยค่ะ
นะลองยกตา มองกล้องช้าๆย่างคันเทนา
ใช่ค่ะพอดีเขาเอามาให้นุกมาหาระยะยิงกับหนังสือมาแล้ว
จะอร่อยมาก ถ้าทำดีๆนะจะ
ถ่ายรูป
เอาลองชิมดิ
หนังสือรับไปตั้งแต่วันก่อนแล้วทีนี้พุ่มกับก็เลยบอกให้เขาส่งคืน
ถ่ายรูปไว้ไหน
ย่างคันเทนา
ตอนนั้นแต่เขาไม่ได้เอาปูมาให้ค่ะ แอลลี่เขาไปหรือยัง นุกรบกวน
คันแทนามันเหมือนมันหมูค่ะ
ไม่นุกรบกวนแอลลี่ไปหลังโต๊ะนุกอ่ะมันจะมี
อือ
มันจะนุ่มๆหนึบ
หนังสือของเมืองหนองคายเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ๆคล้ายๆคล้ายปลาหมึก
ให้เขาเขียนไว้ว่าแบบแนะนำปูนของ
อืม
ส่ง
เป็นไง
ในวันนี้วันที่เท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากเลยค่ะคุณ ไม่เคยกิน
จริงอ่ะ
ใช่ใช่หรือว่าจะ
อร่อย
มันอยู่ส่วนไหน
ให้เขา มันมีใบ
เคยกินป่ะเคยอยู่แล้วคันเทนาเอายาก
ไม่ คือ เหมือนพวงนมอ่ะแต่ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทุกอย่างอยู่ในกระเพาะ
มันจะไม่นุ่มแบบนั้นมันจะหนึบๆนิดนึง
เหมือนปลาหมึกย่างอร่อยมาก
เหล็ก
กรึบมาก
texture มันเลิศมากอะ
ชอบ
ย่างคันเทนา
ชอบตรงกลางอ่ะไม่ชอบตรงไม่ชอบข้างนอก
กรึบกรึบอ่ะ
ชอบตรงกลางๆที่มันเป็น
ต้องไปหาข้อมูลเลยคันแทนามันอยู่ส่วนไหนของวัว
เออ ก็เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องในนะเขาย่างย่างอร่อย
อร่อยค่ะพุ่มกับเลิศอันเนี้ยดีมาก ดีทุกดีกี่อย่างแล้ว
ทุกอย่าง ความนี้ยังหาที่ติไม่ได้
เอาก้อยอีกก็คำนี้ก้อยก้อย
อยากไปค่ะคุณสุรินทร์ค่ะ
เออ สุ
ใส่พริก
รู้ว่า
ริ
ด้วยนะ
คุณอยาก
นทา
ฮะ
ใส่พริกแล้วก็กระเทียมด้วยนะ
ไม่ได้มันเผ็ดอันนี้อะไรอ่ะมันของแล้วอะ
มันเป็นเคล็ดลับ
ความสวย
ความ
ใช่ค่ะแล้วมันก็ต้องกินกับอันนี้นะคะเขาเรียกว่า
อืม
ผักกาดหิน
พัฒนา
วาซาบิอีสานเนี่ย
อะไรมันคือ
อ๋อนี่ตับหวานมาแล้วตับหวาน
ตับหวาน
วางตรงนั้นแหละ ตับหวาน นี่ก็น่ากิน
นี่คือมาเรามากันสี่คน
สิบตัวอย่าง
เอามันนี่เดี๋ยวทำให้ เออ เป็นตับหวานเพิ่งกัด
เราลองชิมเลย
ใช่ พี่นุ้ยต้องกลับ
ชิมตับหวานด้วย
เมนูโปรดของหนู
คือแบบไม่ต้องสุกมากเนาะ
นะ
ค่ะ
เขาจะลวกๆกัน
ตับที่แบบลวกพอดี
กึ่งสุกกึ่งดิบนะ เป็นไงบ้าง
นุ่ม
ได้ไหม
เด็ดทุกจานค่ะแม่
เด็ดทุกจานหวานหวานจริงค่ะ
เอานก หวานจริงใช่ไหม
ขี้มูกย้อย
อือหื
สอง
อ
เอาชิม
หนูด้วย
นุ่มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ นุ่มมาก
หวานค่ะ
อืมสมชื่ออยู่ใช่ไหมตับหวาน
เธอค่ะ
อันนี้อูเพีย ทำไมก็จะใส่ข้าวคั่วเลยถึงจะ ใครจะชิมก่อน
อันนี้ลูกโดด
นุ้ย
เอ้าหนูอีกแล้วเหรอ
พี่นุ้ยก่อนเลย
อืม
เอาแล้วคุณพระ
มันจะมีขาลงขาลายใส่ด้วยไหมมีเนื้อขาลายไหม
ระวังร้อนนะ
ไม่ร้อนนะ
เนี่ย นั่นแหละขาลาย
อ๋อมันจะมีไอ้นี่มีใบ
โหระพานี่นะ
ใบโหระพา
โหระพากับชะพูป่ะ
ใช่ค่ะใบชะพู
เป็นไง
อืม อร่อยค่ะ ขมไหมขม
เอานก
ปีเลย
เอาเพียงก็ผมดิ
เมนู อือหือหอมใบชะพลูมากค่ะ
ไม่แล้วนะ
ใบชะพู
ใบชะพลู
ชะพู
ไม่มันมีใบชะพู
มีชะพูกับโหระพาแล้ว
มีตะไคร้ด้วย
เป็นสองอิ่มแล้วเหรอ
อืม
อิ่มแล้วค่ะ
รสชาติเยี่ยมไปเลย
เขาบอกไม่น่าเชื่อว่ามันไม่เหลือเลย
หมดทุกอย่าง
หลังจากผ่านไป10 นาที
15 ค่ะ
สิบนาที
10 นาทีผ่านไป
สิบนาทีเขาไม่ได้กินเร็ว
มันไม่ได้กินแล้ว
แสดงว่าอร่อย
อร่อยมากค่ะ
อืม เอาตับบานเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งนุ้ย
ของ
พี่นุ้ยคะ
นุ้ยเดี๋ยวนุ้ยจัดการเขาเพิ่งกับ
ได้
ปล่อยให้เหลือได้ยังไงชิ้นเดียว
พี่นุ๊กอันนี้ก็เหลือ
อืมก้อย
อันนั้นเหลือทำไมคำหนึ่งอ่ะหน้าคุณด้วย
ไว้ทำไมคำเดียวเนี่ยอันนี้
เออใช
อันนั้น่สุกเหรอ
สุก
ก้อย
อันนี้ก้อยไหมอ่ะไม่อันนี้ก้อยสุก
อันนี้ก้อย
อ้าวทำไมมันไม่แดง
ไม่อันนี้ก้อย
อันนี้สุกอยู่นี่
อันนี้สุกอยู่นี่
อันนั้นลาบสุก
นี่ลาบอยู่นี่โอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนั้น
กับหวานค่ะ
เอาก้อยหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว กินเยอะแล้ว
อะไร
หลังจากที่ทานเสร็จนะคะก็จะมี option พิเศษจากทางร้านนะคะคือเป็นของหวานล้างปากค่ะ
แล้วใครมากินก้อยใช่ไหม
เป็นไอติม
ไอติมอะไรมิ
เป็นไอติมใช่ไหม
งโก้
ค่ะ น่ารักมากค่ะเจ้าของร้าน
ดีมันเป็นวานิลา
ไอติม ไอติมอะไรนะยี่ห้ออะไร มิงโก้
อันนี้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ